สวัสดีครับ ศึกษาพระสมเด็จในวันนี้ยังอยู่ในเรื่องของพระในกลุ่มโลหะนะครับ เนื้อโลหะวันนี้จะเป็นเนื้อทองเหลืองของหลวงพ่อเงินนะครับที่สร้างปี สองพันห้าร้อยสิบสี่ และก็ พุทธาภิเษกเสร็จในปี สองพันห้าร้อยสิบห้า นะครับ กายภาพพระค่อนข้างที่จะสมบูรณ์นะฮะ แล้วก็มีเรื่องให้ศึกษาในทุกๆเรื่องนะครับ นะฮะเป็นแบบนี้นะครับ ก่อนที่เราจะดูภาพถ่ายภาพ ขยายเนื้อนะครับ เราจะดู สร้างความคุ้นชินนะครับจาก ภาพถ่ายก่อนนะครับ ก็คือการดูด้วยตาเปล่านะครับ ว่าเราเห็นอะไรนะครับ ซึ่งหลายคนก็ไม่มีกล้องกำลังขยายสูงนะครับ เราก็ต้องฝึกดูจาก สิ่งที่เรามี สิบเอ็กซ์ เราก็ดูวัสดุธรรมชาติจาก สิบเอ็กซ์ เท่านั้นเองนะครับ อย่างใต้ฐานของหลวงพ่อเงินปี สิบห้า นะครับก็จะมีโค้ดภาษาไทยนะครับ เลข สิบสี่ สิบห้า นะครับ ตอกทับอยู่ใต้ฐานแบบนี้นะครับ ซึ่งหลายท่านก็บอกว่าบางองค์ก็ไม่มีปั๊มนะครับ ส่วนผมก็ยังไม่เคยเห็นนะฮะ ถ้ามีก็ ก็เป็นจุดพิจารณาอีกเรื่องหนึ่งนะครับ ก่อนที่เราจะดูนะครับก็ต้องไปดูจากวัสดุธรรมชาติก่อนนะครับเนื้อทองเหลืองเนี่ย มีจริงๆดูง่ายนะครับ ดูง่ายก็คือเราจะดูดูเนื้อเนี่ยต้องดูเปลือกผิวนะครับสองชั้นนะครับ ก่อนที่จะไปดูอย่างอื่นนะครับ อย่างอื่นก็คือลักษณะของการสร้างแล้วก็การการรักษาพระเป็นอย่างไรนะครับ มีการลงลงรักหรือว่าลมดำอะไรมาหรือเปล่านั้นอีกเรื่องหนึ่งนะครับ แต่สิ่งที่เราจะเห็นเสมอในเนื้อพระก็คือจุดที่ผิวเปิดนะครับ กับผิวไม่เปิดนะครับนะผิวเปิดก็อยู่บริเวณที่ พื้นที่สูงนะครับ พื้นที่ที่สูงกว่าบริเวณสันบริเวณพวกนี้นะครับ พื้นที่ที่สูงกว่านะครับ มีการสึกกร่อนไปนะครับ เราจะดูในจุดที่สึกกร่อนนะครับ ว่ามีการเปลี่ยนแปลงอย่างไรบ้าง อย่างที่สองเราก็ดูในจุดที่ผิวเขาไม่กร่อนผิวปกติพวกนี้นะครับ ก่อนที่จะไปดูพิมพ์ดูลักษณะการสร้างหรืออย่างอื่นเนี่ยเนื้อก็จะต้องถึงอายุก่อนนะครับ ถ้าเนื้อถึงอายุนะครับ พิมพ์หรือองค์ประกอบอื่นๆเนี่ยเราจะดูง่ายนะครับ อย่าง หลวงพ่อเงิน ปี สิบสี่ สิบห้า เนี่ยก็ อยู่ในหลักสิบปีนะครับ ยังไม่ถึงร้อยปี ฉะนั้นกายภาพของการดูพระเนี่ยเราก็ต้องไปเทียบกับ ทองเหลืองที่อายุ ไล่ๆกันนะครับ หรือใกล้เคียงกัน จริงๆแล้วเนี่ยทองเหลืองหรือวัสดุเนื้อครูเนี่ย เรา จะดูแบบไหนก็ได้นะครับ จะ หลักสิบปีหรือว่า ร้อยปีก็ตามเนี่ย เราจะจับลักษณะการการดูเนี่ยเราจะดูแค่ลักษณะของพื้นผิวเท่านั้นเองนะครับ อย่างวัสดุที่ผมให้ดูวันนี้คือโลหะอะไรก็ตามนะ อย่างเงี้ยเป็นนิกเกิลใช่ไหมฮะ เป็นนิกเกิลเนี่ยเขามีลักษณะการเปลี่ยนแปลงอย่างไรบ้างเนี่ยชิ้นเล็กนะครับ อันนี้สร้างอยู่ใน ปี สองพันห้าร้อยสิบแปด นะครับจริงอาจจะก่อนหน้านั้นเล็กน้อยนะครับนะฮะผมก็นำมาส่องดูนะครับ แล้วก็จะเห็นอะไรบ้างนะครับ แล้วก็จะเห็น ลักษณะของ พื้นผิวแบบนี้นะครับให้ดูนะครับนี่ขยายภาพนะครับ ก็จะเห็นถึง อย่างที่ผมบอกนะครับ ในคลิปก่อนหน้านี้ก็คือเปลือกผิวสองชั้น ชั้นในก็คือผิวที่เปิดเนี่ยจะมีโลหะงอกตามชนิดนะครับก็อย่างทองเหลืองก็จะมีเงินกับสังกะสีเป็นกระแสเงินกระแสทองนะครับนะฮะออกมาให้เราเห็นนะครับเป็นตาข่ายเล็กๆๆๆพวกนี้แล้วก็รูปแบบการงอกเนี่ยมันจะเป็นผลึกด้วยนะนะฮะสิ่งที่เราจะมองอีกเรื่องหนึ่งก็คือมันจะเป็นผลึกต่อเนื่องกันแบบนี้นะครับท่านมองวัตถุธรรมชาติให้ชินเนี่ย ท่านก็จะชินกับกับสิ่งที่ท่านเห็นนะครับแล้วก็ชั้นนอกก็จะเป็นสนิมโลหะ นะครับ แดงดำขาวเขียวถ้าเป็นทองเหลืองถูกไหมฮะแต่ทีนี้ในกรณีที่จะเป็น วัสดุพวกนี้จะเป็นนิกเกิลและก็ผสมทองแดงนะครับก็จะมีเรื่องของสนิมของของนิกเกิลและก็สนิมของทองแดงเข้ามาเกี่ยวนะครับสนิมทองแดงก็จะมี สีเขียวอะไรพวกนี้นะครับส่วนสนิมของสังกะสีก็จะเป็นสีขาวเนี่ยแต่ในกรณีของหลวง ในนิกเกิลเนี่ยก็จะเป็นสนิมอีกแบบหนึ่งแต่ที่เราจะดูก็คือรูปแบบการขึ้นเนี่ยโครงสร้างการงอกพวกนี้นะฮะ ก็คืออย่างแรกเลยก็จะเป็นงอกเป็นอันอัลลอยของโลหะของนิกเกิลออกมาก่อนแล้วก็ทองแดงนะครับแล้วก็จะ มีสนิมของนิกเกิลกับกับทองแดงออกมานะขึ้นกับว่า โลหะนั้นนะครับ อะไรที่เกิดสนิมก่อนแค่นั้นเองนะครับนี่คือลักษณะการดูนะครับเนี่ยดูให้มันเป็นผลึกต่อเนื่องกันแบบนี้นะครับทุกอย่างเลยนะครับ เนี่ยดูภาพขยายที่ จริงๆก็มันเป็นภาพเดียวกันนะว่าขยายมากขยายน้อยอันนี้ขยายน้อยอันนี้ขยายมากนะครับอันนี้ขยายน้อยนะอันนี้ก็ขยายมากขึ้นแต่จริงๆเนี่ยลักษณะของโครงสร้างผลึกมันเหมือนกันนะครับแต่สิ่งที่เราจะไปดูในรายละเอียดเจาะลึกของในเนื้อก็คือการเกิด ตามุ้งใช่ไหมฮะอย่างนี้ก็คืออาจจะไม่ใช่ตามุ้งของ สังกะสีหรือทองแดงแต่เป็นตามุ้งของนิกเกิลนะครับผสม ทองแดงถูกไหมครับแต่ลักษณะรูปแบบการเกิดมันเหมือนกันนะครับ ชิ้นนี้นะครับเป็นภาพขยายของ ของโลหะ เนี่ยทองเหลืองนะครับอายุประมาณ อายุไม่มากนะครับอยู่ในหลักสิบปีเช่นกันนะครับอยู่ประมาณ ยี่สิบถึงสามสิบ ปีนะครับนะฮะเราก็มาดู คือจับหลักการเกิดขึ้นของของการเปลี่ยนแปลงของเนื้อนั่นเองนะครับ เราก็จะมาดูภาพที่ขยายเขาก็จะขยายแบบนี้นะครับรูปแบบการเกิดผลึกเขาก็จะน้อยถูกไหมฮะเป็นเป็นผลึกของของของ สังกะสีกับทองแดงที่กำลังจะงอกขึ้นมานะครับมีสนิมเล็กน้อยนะครับยังไม่ปกคลุมมากนะครับ อ่าเนี่ยประมาณนี้นะครับแล้วก็โลหะอีกชิ้นหนึ่งนะครับก็เราก็มาดู โลหะใหม่ๆอย่างเงี้ยนะฮะอยู่ในหลัก หลักสิบปีเหมือนกันนะครับเนี่ย ก็จะเกิดสนิมขึ้นทันทีจริงๆสนิมเนี่ยเขาเกิดไวมากนะครับ นะแต่สิ่งที่เราจะดูคือเนื้อด้านในที่เขา มีการงอกออกมาก่อนนะครับแล้วค่อยมาดูสนิมนะครับคือดูบริเวณที่เนื้อเปิดก่อนนะครับอ่าอย่างเนื้อตัวนี้ก็อยู่ประมาณ สามสิบถึงสี่สิบ ปีนะครับก็มีสนิมนะครับแต่ภาพขยายเนี่ย ก็จะเป็นในลักษณะแบบนี้นะครับ อพอเราเจอแบบนี้เราก็มาดูรูปแบบการเกิดขึ้นที่จะเป็นผลึกต่อเนื่องกันแบบนี้นะครับ อ่าเนี่ยฮะ เราก็ดูให้ชินตานะครับ แล้วค่อยไปดูพระนะครับ ถ้าท่านศึกษาจากพระเลยนะครับ ท่านดูไม่ออกว่าอะไรคืออะไรนะครับ คือเราประเด็นที่เราจะส่องดูเนื้อเนี่ย เราจะต้องมีจุดประสงค์ว่าเราจะส่องดูอะไรนะครับ เราจะส่องดูเนื้อเปิด ดูการงอกของโลหะ หรือจะส่องดูสนิมในจุดที่เนื้อไม่เปิดแค่นั้นเองนะครับ เราค่อยไปดูอ่าอย่างอื่นแค่นี้เองนะครับ ทีนี้เรามาดูในเนื้อพระหลวงพ่อเงินองค์นี้นะครับ องค์นี้จะเป็นรุ่นใหม่นะครับ จะไม่ใช่การหล่อโบราณนะครับ จะเป็นพระปั๊มนะครับนะฮะลักษณะการปั๊มการอะไรต่างๆท่านก็ลองไปศึกษาดูแล้วก็ประวัติการสร้างค่อยไปศึกษานะครับเดี๋ยวผมจะให้ดูดูเนื้อก่อนนะครับว่า ถึงยุคนี้มันเป็นยังไงนะครับ แล้วก็ลักษณะของการดูภาพถ่ายเนี่ยมันจะเห็นเป็นลักษณะความเหี่ยวนะครับ ความเหี่ยวมันเกิดจากอะไรนะครับ เหมือนกับที่สอนในเรื่องของการดูพระสมเด็จ ความเหี่ยวเกิดจากการเกิดขึ้นทีละหนึ่งนะครับนะก็คือการงอกทีละหนึ่งของโมเลกุล ในโลหะก็จะเรียกว่าโมใช่ไหมครับ เกิดขึ้นทีละหนึ่งแล้วก็ค่อยๆงอกขึ้นมาเรื่อยๆนะครับ จนเกาะตัวกันเป็นเป็นแผ่นเป็นผลึกที่เรียกว่าเกรนนะครับนะฮะก็จะกลายเป็นความเหี่ยวที่เราเห็นนะครับ แต่ถ้าเราเห็นความเหี่ยวที่ชัดเจนนะครับ มันจะกลายเป็นลูกคลื่นนะครับคำว่าคลื่นกับความเหี่ยวในเนื้อเนี่ยจะไม่เหมือนกันนะครับ ความเหี่ยวก็คือลายในเนื้อนะครับ ลายในเนื้อที่ละเอียดเนี่ยก็จะกลายเป็นความเหี่ยวให้เราเห็นนะครับ ทุกทุกทุกอย่างนะครับนะฮะ ด้านข้างเป็นแบบนี้นะครับ นะ ขยายภาพไปมันเห็นอะไรไหมไม่ไม่ชัดมากหรอกครับ ผมทำให้ผมอธิบายไม่ได้หรอกนะฮะ เนี่ยก็จะเห็นแค่ความเหี่ยวนิดๆนะครับในในเนื้อโลหะนั่นเองนะครับ เดี๋ยวจะขยายภาพให้ดูนะครับ เมื่อขยายภาพอันนี้บริเวณ พระพักตร์หรือใบหน้านะครับ สิ่งที่ท่านเห็นจากการขยายภาพก็คือความกลมกลืนของทุกอย่างนะครับ บริเวณนี้คือพื้นที่ต่ำก็จะมีการงอกของสนิมนะครับ พื้นที่เปิดคือบริเวณไหนคือบริเวณพวกนี้นะครับ บริเวณที่มีการสัมผัสนะครับ นะ ก็จะเห็นของอ่า ที่ท่านเรียกว่ากระแสเงินกระแสทองนั่นแหละนะครับ จริงๆผมก็ไม่ไม่รู้ว่าคำนี้มาจากไหนนะ จริงๆก็คือการงอกของโลหะนะครับ อันนี้จะเป็นสังกะสีที่จะเป็นขาวๆเงินๆเนี่ย นะฮะ อันนี้คือ อ่า ถ้าเราไปเทียบกับกับพระหลวงพ่อเงินนะครับที่ ที่ถึงอายุแล้วเนี่ยนะครับ เดี๋ยวเดี๋ยวจะจะให้ดูในกลุ่มที่ร้อยร้อยปีนี่จะมันต่างกันยังไงนะครับ อันนี้เกนะครับ เนี่ยฮะความเหี่ยวในลักษณะของของภาพพอๆกันเนี่ย เนี่ยการทับซ้อนมันจะเยอะขึ้นนะครับ เดี๋ยวขยายภาพให้ดูนะ นะภาพไหนขยายบ้าง เนี่ยฮะลักษณะการเกิดที่จะเป็นอ่าเป็นตามุ้งเนี่ยมันจะเยอะกว่านะครับนะเยอะกว่า เนื่องจากหลวงพ่อเงินก็ร้อยกว่าปีใช่ไหมครับส่วนใน อองค์ที่ให้ดูวันนี้แค่ หลักเท่าไหร่เนี่ย สองพันห้าร้อยสิบห้า นะครับ ลบ สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด กี่ปีนะครับ เนี่ยลักษณะการเกิดตามุ้งเนี่ยมันก็จะน้อยกว่าเห็นไหมฮะการการที่จะเกิดเป็น เป็นรูปแบบการงอกเนี่ยก็จะน้อยกว่าอยู่แล้วนะครับนี่คือการการเทียบอายุนะครับไปเทียบกับโลหะก่อนนะครับดูทองเหลืองอื่นๆก่อนค่อยมาดูในพระนะครับ เดี๋ยวดูภาพอื่นนะครับเนี่ยบริเวณผิวเปิดอย่างเงี้ยนะเกิดตามุ้งแน่นอนก็คือการงอกของสนิมโลหะนะครับเดี๋ยวจะซูมภาพเข้าไปให้ดูเนี่ยเห็นไหมฮะ ก็จะซูมเข้าไปอีกเดี๋ยวจะซูมเข้าไปอีกเห็นไหมฮะการเกิดที่จะเป็นตามุ้งเนี่ยแบบมันจะเกิดขึ้นแบบนี้เกิดขึ้นบนผิวก่อนนะครับนะฮะส่วนของเก๊เนี่ยก็จะเกิดขึ้นในร่องนะในหลุมพวกนี้ก็จะเกิดขึ้นหมดนะครับแต่ของแท้เนี่ยที่เป็นโลหะเก่าๆจริงเนี่ยเขาจะเกิดขึ้นบริเวณแค่ เปลือกผิวก่อนนะครับนะสิ่งที่งอกขึ้นมาเนี่ยนะหัวใจของของของเก่าเนี่ยไม่ว่าจะเป็นพระสมเด็จหรือทองเหลืองหรือเนื้อชิ้นอื่นๆเนี่ย หัวใจของเขาก็คือจะไม่เห็นเนื้อเดิมเลยนะครับจะมีการงอกของโลหะหรือการเปลี่ยนแปลงของเนื้ออะไรก็ตามเนี่ยปกคลุมพื้นผิวเดิมไปทั้งหมดนะครับถ้าเราเห็นว่าเป็นเนื้อเดิมอยู่นะครับก็คือ ยังใหม่อยู่นั่นเองนะครับ เดี๋ยวดูไปหลายๆภาพนะครับท่านจะเข้าใจนะครับ เนี่ย พระอายุหลักสิบปีนะครับท่านดูออกไหมครับว่ามันลอยอยู่บนผิวเนี่ย เนี่ยตามุงพวกนี้ลอยอยู่บนผิวนะครับนี่คือกระแสเงินกระแสทองหรือกระแสโลหะที่เขาเรียกนะฮะ ที่วงการเขาเรียกกันเนี่ยมันจะลอยอยู่บนผิวแบบนี้นะครับ อย่างของเก๊เนี่ยมันก็ไม่ได้ลอยอยู่บนผิวนะครับเขาจะอยู่ในทุกที่นะครับ นะ เนี่ยฮะเขาจะอยู่ในทุกพื้นที่เลยนะครับไม่ว่าจะเป็นพื้นที่ที่ต่ำกว่าหรือสูงกว่าจะไม่มีรอยอยู่บนผิวแล้วครับ เนี่ยอย่างอ่าเนี่ยเขาจะปนกันอย่างนี้คือของเก๊นะครับมันจะสเปะสปะแบบนี้นะครับ นะฮะหลายท่านยังไม่เข้าใจว่า กระแสเงินกระแสทองเนี่ยเก๊แท้มันต่างกันยังไงนะครับ จะต้องไปดูจากจาก จากวัสดุธรรมชาติก่อนนะครับอันนี้ภาพเดียวกันนะครับหลายท่านคิดว่าอยากจะดูภาพขยายตั้งแต่สิบเท่าจนไปถึงพันเท่าเนี่ยมันจริงๆมันเป็นภาพเดียวกันนะครับอย่างเงี้ยแปดสิบเท่า อันนี้สองร้อยเท่าจริงมันก็ซูมเข้าไปนะครับก็คือเหมือนกับว่ามันซูมเข้าไปเรื่อยๆนั่นเองนะครับ เนี่ยจริงๆคือภาพเดียวกันทั้งหมดนะครับ แต่สิ่งที่จะให้ดูก็คือดูในเนื้อก่อนเขางอกออกมาจากในเนื้อนะครับที่จะเป็นเป็นผลึกก่อน และก็จะมีอลอยของโลหะอยู่บนเปลือกผิวอีกทีหนึ่งนะครับเห็นไหมฮะ ไม่ว่าโลหะนั้นจะผสมอะไรมาบ้างก็ตามนะครับ อาจจะไม่ใช่แค่ ทองแดงหรือสังกะสีนะครับอย่างองค์นี้ก็มีโลหะอื่นปนมาด้วยแน่นอนนะครับ แต่หลักๆก็คือเป็นทองแดงกับสังกะสีอยู่ดีนะครับเห็นไหมฮะในทุกๆจุดเขาจะมีความกลมกลืนกันนะครับพื้นที่ต่ำก็มีสนิมนะครับแล้วก็พื้นที่ที่เปิดก็จะมี ทองแดงกับสังกะสีงอกออกมาแบบนี้นะครับนะรูปแบบการเกิดผลึกเห็นไหมครับ เนี่ยจะเหมือนในธรรมชาตินั่นแหละนะครับ แล้วก็ที่จะงอกลอยบนผิวที่กำลังจะเป็นตามุ้งที่จะเป็นตาใหญ่ๆนะครับนานๆไปนะฮะผิวที่เปิดก็จะงอกเป็นตามุ้งทั้งหมดนี้เลยนะครับวันนี้เมาส์อาจจะเล็กนะครับ ผมยังปรับไม่ได้นะครับน่าจะมีปัญหาใน Windows นะครับ นะอย่างเนี้ยถ้าเราเจอผิวแบบนี้เราต้องส่องดูก่อนเลยนะครับ เนี่ยดูผิวเปิดนี่ง่ายที่สุดแล้วนะครับ น่าจะมีภาพซูมมาดูเนี่ยซูมเข้าไปดูด้วยแหละเนี่ยก็ซูมเข้ามาอีกเนี่ยทีนี้ก็ดูเห็นไหมครับก็จะเป็น อ่า เป็นเม็ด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 นะครับอยู่บนเปลือกผิวแบบนี้นะครับ จะไม่อยู่ในร่องเป็นหลักนะครับ อาจจะจะอยู่บนเปลือกผิวเป็นหลักในร่องก็มีนะครับแต่ว่าลักษณะของการเรียงตัวนะครับซึ่งเป็น กฎเทอร์โมไดนามิกของโลหะเองเนี่ยเขาจะเป็นแบบนี้นะครับอยู่บนเปลือกผิวแบบนี้นะครับแล้วก็เป็นตะข่ายตะข่ายอันนี้ตะข่ายยังไม่ต่อเนื่องกันมากนะครับถ้ามีอายุมากเขาก็จะต่อเนื่องกันนะครับมีรูปลักษณ์ไม่แน่นอนแค่นั้นเองนะครับนี่คือการดู กระแสโลหะดูแบบนี้นะครับ เนี่ยนี่ก็จะเกิดเป็นค่อยๆเกิดเป็นตามุ้งขึ้นมาทีละหน่อยทีละหน่อยเห็นไหมฮะ เนี่ยคือการงอกบนเปลือกผิวเป็นแบบนี้นะครับ กลุ่มนี้ก็จะเป็นสนิมที่สมบูรณ์นะฮะผิวไม่เปิดก็จะเห็นสนิมนะครับ เนี่ยทับซ้อนนะครับเขาเขาเกิดขึ้นอย่างไรก็คือกลุ่มที่งอกขึ้นมาเนี่ยเขาสัมผัสชั้นบรรยากาศในชั้นบรรยากาศมีอะไรมีออกซิเจนมีความชื้น มีความร้อนนะครับนะฮะก็จะเกิดสนิมปกคลุมแบบนี้นะครับนะฮะ ก็คือไอตัวที่ ที่งอกมาเป็นกระแสโลหะเนี่ยมันอยู่ใต้สนิมอีกทีหนึ่งแค่นั้นเองนี่คือหลักการของ ของธรรมชาติของโลหะแค่นั้นเองนะครับ เนี่ยผิวเปิดนะครับ ซูมดูนะครับ เนี่ยก็จะเห็น โลหะที่งอกออกมานะครับก็คือเขาสัมผัสชั้นบรรยากาศเขาก็งอกเลยนะครับ ก็คือเป็น ออกไซด์ของโลหะนั่นแหละนะครับแต่ผมเรียกว่างอกนะครับเพราะเขาเกิดเกิดใหม่ใช่ไหมฮะ นะรูปแบบของสนิมขาวพวกนี้มันเกิดจาก เหงื่อเราเกลือขี้เกลือจากตัวเรานี่แหละนะครับมันก็ไปผสมกับสนิมบ้างนะครับ ไอ้พวกนี้นะครับค่อยดูทีหลังนะเนี่ยพวกนี้นะครับดูเนื้อก่อนนะครับ เนี่ยความกลมกลืนของทุกอย่างนะครับชั้นนอกท่านจะดูต้องดูให้ออกนะครับชั้นนอกชั้นในผิวผิวในจุดนี้นะครับก็คือถือว่าเป็นชั้นนอกนะครับก็คือเป็นสนิมชั้นชั้นนอกสุดนะครับเขาเกิดขึ้นได้ไวนะครับ อยู่ในหลักหลักวันสองวันเขาเกิดขึ้นได้แล้วสำหรับสนิมโลหะนะครับแต่ในเรื่องของทองแดงนะครับเกิดสนิมขึ้นช้านะครับแต่ว่าเราก็จะไปดูในเนื้อของของของผิวที่เปิดก่อนนะครับ เนี่ยผิวเปิดพวกนี้ก็จะต้องมี การ การงอกของโลหะนะครับทองแดงกับสังกะสี นะครับเป็นตะข่ายนะครับก็คือตามุ้งนั่นแหละนะครับ ออกมาเสมอนะครับงอกงอกเสมอนะครับนี่คือพระที่อายุนะครับในหลัก หลักสิบปีนะครับไม่ถึงร้อยปีนะครับสร้างปีสองพันห้าร้อยสิบสี่นะครับนะส่วนด้านล่างก็จะเป็นแบบนี้นะครับพื้นที่ที่สมบูรณ์ก็จะเกิดสนิมนะครับ สนิมเขียวนี่เป็นสนิมของ ของสนิมเขียวกับสนิมขาวเนี่ยเกิดขึ้นได้ง่ายนะครับจากจากขี้เกลือเราเนี่ยจาก <coughs> จากการใช้พระนะครับในรูปแบบไหนก็ตามนะครับ ก็จะเกิดขึ้นได้ไวนะครับพวกนี้ดูทีหลังนะครับดูเนื้อที่เปิดก่อนนะพวกนี้ ดูสนิมที่เปิดก่อนนะฮะ เนี่ยก็คือถ้าคนดูดูธรรมชาติจนชินเนี่ยก็จะเห็นร่องรอยการตกแต่งนะครับนะรอยตะไบรอยขูดรอยตะไบเนี่ย ในในรอยขูดรอยตะไบเนี่ยก็จะต้องมีสนิมนะครับนะงอกทับขึ้นมาชั้นหนึ่งนะครับมันมันจะดูง่ายนะครับ ถ้าชินตาจากวัสดุธรรมชาติแล้วนะครับนะรอยตะไบพวกนี้ก็จะมีสนิม งอกทับรอยตะไบทีหนึ่งคือรอยตกแต่งเนี่ยมันจะเป็นตะไบหรือกระดาษทรายก็ตามนะครับ ก็จะมีการงอกของสนิมทับอีกทีหนึ่งนะครับเนี่ยแดงๆส้มๆอะไรพวกนี้เหลืองส้มแสดแดงนะฮะนั่นคือสนิมของ ของทองเหลืองนะครับจริงๆก็คือสนิมของ สังกะสีกับทองแดงนั่นแหละนะครับเนี่ยก็จะเป็นทองส้มแสดงแบบนี้นะครับ จริงๆทุกๆภาพก็มีสนิมที่คล้ายๆกันนะครับ นะถ้าดูให้ชินตานะครับมันจะเกิดขึ้นกับทองเหลืองเก่าหรือโบราณนะครับจะไปดูในเนื้อทองเหลืองเก่าหรือโบราณก็จะต้องเห็นแบบนี้นะครับเนี่ยพวกวัสดุพวกนี้ เนี่ยพวกนี้เกิดขึ้น เกิดสนิมขึ้นเหมือนกันนะครับเห็นไหมฮะรูปแบบการเกิดจะต้องเหมือนกัน นะจะต้องไม่ไป คือแยกชั้นอะไรกันชัดเจนขนาดนั้นนะครับนะฮะ ดูลักษณะการเกิดและก็ผลึกนะครับอย่าดูจุดใดจุดหนึ่งนะครับ ดูทั้งหมดเลยนะครับนะไม่ว่าจะเป็นรูปแบบของผลึกนะครับการขัดนะครับหรือจะเป็นรอยแต่งรอยตะไบเนี่ย ก็จะมีสนิมงอกทับรอยพวกนี้เสมอนะครับอันนี้ทองเหลืองใหม่นะครับเนี่ยดูให้ชินตาปั๊บเราก็จะ ดูพระเนื้อโลหะได้ง่ายเลยนะครับนะฮะรูปแบบการเกิดผลึก อันนี้จากวัสดุธรรมชาติใช่ไหมครับอันนี้ปีสองห้าหนึ่งแปดนะครับ ฉะนั้นก็จะต้องอรูปลักษณ์การดูก็จะต้องเหมือนกันกับ พระในปีสองห้าหนึ่งสี่ถูกไหมฮะ นะรูปแบบของผลึกที่เกิดขึ้นนะครับ กำลังขยายนะครับก็จะปรับเปลี่ยนไปเรื่อยนะครับตั้งแต่ ยี่สิบ สามสิบ เท่าจนถึงแปดสิบเท่าหรือผมจะใช้ไม่เกินสามสิบเท่านะครับในการสอนในคลิปนี้นะครับนะฮะรูปแบบของการเกิดผลึก การเกิดกระแสโลหะต่างๆเนี่ยก็จะขึ้นมาแบบนี้นะครับ เนี่ยถ้าเราส่อง เอ่อ กล้องประมาณ สามสิบ เท่าขึ้นไปก็เห็นภาพแบบนี้แล้วนะฮะแต่ว่าต้องเป็นกล้องไฟที่เป็นไฟไฟวงแหวนรอบนะฮะ ถ้าเป็นไฟทางเดียวอาจจะไม่เห็นภาพแบบนี้อาจจะเห็นเป็นแค่เม็ดนะครับเป็นเม็ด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 ซ้อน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 กันอยู่นะครับนะอันนั้นก็ดูอีกแบบหนึ่งนะครับ ซึ่งก่อนที่ท่านจะส่องพระท่านก็ต้องไปส่องอทองเหลืองก่อนในกรณีที่ท่าน ยังไม่เข้าใจว่าพระแท้ดูอย่างไรนะครับจะต้อง ส่องก่อนส่วนภาพที่เห็นในแบบนี้จะเห็นในกล้องวงแหวนนะครับเห็นไหมฮะผลึกตัวนี้ใหญ่มากเห็นไหมครับเนี่ย ต่อเนื่องกันในบริเวณผิวที่เปิดนะครับ และเวลาที่เราส่องเข้าไปในจุดที่เขาผิวเปิดแบบนี้ก็จะเป็นตะข่ายเล็กๆซ้อนกันอยู่นะฮะ และในบริเวณตะข่ายนะครับ ยอดตะข่ายนี่ก็จะเป็น เรียกว่าการเรียงตัวนะครับที่จะเป็นเกรนอยู่บนยอดอีกทีหนึ่งนะครับคือมันซับซ้อนนะครับ พระเนี่ยจะต่างจาก วัสดุธรรมชาติตรงที่ความซับซ้อนเนี่ยจะเยอะกว่า แต่เราทำความเข้าใจเดียวกันก็คือ มันไม่ได้เหมือนกัน ร้อยเปอร์เซ็นต์ ขนาดนั้นนะฮะแต่พระเนี่ยมันมีความซับซ้อนกว่าเรื่องจากการใช้นะครับแล้วก็การ การกระทำต่อพระนั่นแหละครับการรักษาเนื้อพระอย่างไรบ้างนะมันก็มีผลต่อ ต่อความซับซ้อนที่เราจะจะดูนะครับนะแต่หลักๆเนี่ยถ้าเราจับหลักเรื่องใดเรื่องหนึ่งได้เนี่ยมันค่อนข้างที่จะ ดูง่ายแล้วนะครับนะดูรูปแบบของผลึกในเนื้อเปิดเนื้อเปิดก่อนแล้วค่อยดูสนิมนะครับสนิมสามารถสร้างขึ้นใหม่ได้นะฮะแต่ ถ้าถ้าดูจนชำนาญเนี่ยสนิมที่เขาสร้างนะครับ มันก็ไม่เหมือนสนิมที่มีอายุนะครับที่จะก่อตัวกันนะครับก่อตัวกันเป็นผลึกนะครับ แบบโบราณได้เช่นกันนะครับ ฉะนั้นหัวใจของการดูดูพระจริงๆแล้วก็คือ อ คุณมี ความศรัทธาในเรื่องใดนะครับถ้า คือพระเนี่ยไม่ได้เกิดจาก ผู้สร้างนี่เสกขึ้นมาเลยนะฮะก็คือวัสดุที่ใช้สร้างเนี่ย ก็เป็นวัสดุที่มีอยู่ในโลกเราสามารถนำวัสดุนั้นน่ะ มา มาตรวจสอบนะครับว่าเขาเหมือนกันอย่างไรแตกต่างกันอย่างไรเท่านั้นเองนะครับถ้าเรามุ่งที่จะดูพิมพ์หรือดูตำหนิต่างๆที่เขาสอนมาเนี่ยเรา เราจะไม่รู้เลยว่าเนื้อเก่าๆเนี่ยเขาดูอย่างไรนะครับรูปแบบของการเกิดผลึกดูอย่างไรนะอย่างภาพเนี้ยถ้าคนที่ที่ชินกับวัสดุธรรมชาติจริงเนี่ยท่านก็จะมองเรื่องเรื่องผิวที่เปิดเนี่ย มันเปิดยังไงนะครับมันจะเหมือนเหมือนโลหะที่เราดูไหมนะฮะ ถ้าเป็นทองเหลืองก็ดูทองเหลืองด้วยกันนะครับแค่นั้นเองนะครับอย่างผมนี่ก็จะ ไม่ได้ดูพระเป็นหลักคือผม จะดูวัสดุธรรมชาติพวกนี้เป็นหลักนะครับนะลักษณะการเกิดเป็นอย่างไรเหมือนกันไหมนะครับ อย่างสนิมเนี่ยอย่างสนิมเขียวเนี่ยเขาเกิดขึ้นได้ไวมากนะครับอยู่ในหลัก หลักวันหลักเดือนเนี่ยพวกนี้ มันเกิดขึ้นแล้วแต่จะมากจะน้อยเนี่ยการทับซ้อนเนี่ย อันนี้ก็เป็นทองเหลืองนะครับแต่ตอนนี้เรามองไม่เห็นทองเหลืองแล้ว ก็คือผิวเดิมเนี่ยเขาไม่เหลือแล้วนี่คือเรื่องของความเก่านะครับ อย่างอย่างวัสดุชิ้นนี้นะครับก็ก็ ไม่ได้ถึงร้อยปีนะครับอยู่ในหลักสิบปีเช่นกันนะยี่สิบสามสิบปีเนี่ยเขาก็เกิดขึ้นได้แหละนะครับแต่หลุดได้ไวนะครับแต่ในกรณีที่เราเราใช้พระเนี่ยหรือถ้าเรานำวัสดุชิ้นนี้นำมาใช้เนี่ยพวกนี้ก็จะหลุดไปนะครับแล้วก็จะเห็นผิวเปิดนะครับนะนี่คือข้อแตกต่างของวัสดุธรรมชาติกับพระนะครับมันจะเป็นอย่างนี้นะครับ อ่าฉะนั้นนะครับก็ถ้าเราคุ้นชินจาก จากสิ่งที่อ่าเป็นวัสดุเดียวกันนะครับแล้วก็นำมาศึกษาเนี่ยอ่ามันก็จะหา พระแท้ได้นะครับโดยที่เราไม่ต้องไป ศึกษาจากสิ่งที่เขาพูดเท็จมานะครับอย่างผมก็จะให้ให้ดูไม่ได้ให้ดู ความแท้จากองค์พระนะครับให้ไปดู วัสดุธรรมชาติที่ผมให้ดูว่ามันเหมือนกันไหมเท่านั้นเองนะครับถ้าเหมือนกันก็ เราก็นำหลักการมาใช้นะครับว่า สิ่งที่เราเห็นเนี่ยนะมันเหมือนธรรมชาติอย่างไรเท่านั้นเองนะครับนะอย่างเรียนผิวเปิดผมก็ คือทุกองค์เนี่ยมันต้องมีผิวเปิดอยู่แล้วนะครับไม่มีน้อยมากที่จะที่จะสมบูรณ์นะครับ อาจจะมีขอบเล็กๆบ้างนะครับที่จะบิ่นมาบ้างหรือ สนิมหลุดร่อนไปบ้างเราก็ดูบริเวณนั้นแหละนะครับ นะซึ่งก็ เป็นเป็นหลักการที่เราจะมาจับนะมาจับหลักการได้อย่างใดอย่างหนึ่งนะครับการงอกของสนิมการงอกของโลหะนะครับแค่นี้เองท่านก็จะ ดูพระแท้เป็นนะครับในเรื่องของกระแสโลหะนะครับดูไม่ยากนะครับ สำหรับคลิปนี้ก็สั้นๆเท่านี้นะครับขอบคุณครับสวัสดีครับ